แต่ว่าเช้านี้ผมพาคุณผู้ชมไปดูหนึ่งประเด็นก่อนนะครับคุณผู้ชมที่ เราเคยรายงานไปนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดนะครับตอนนี้ชาวบ้านแล้วก็ตำรวจจังหวัดพิษณุโลกนะครับสามารถตามจับกุมตัวผู้ก่อเหตุที่ฆ่ารัดคอเด็กหญิงวัย 14 ปีในอำเภอนครไทยได้แล้วนะครับจากกรณีฆ่ารัดคอน้องพิงวัย 14 ปี ที่ตำบลบ่อโพ อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกเมื่อ 5 เมษายนที่ผ่านมาขณะเกิดเหตุผู้เสียชีวิตอยู่ตามลำพังในบ้านนะครับเพราะพ่อแม่นั้นออกไปทำงานรับจ้างก่อนที่น้าสาวจะมาพบในสภาพนอนหมดสติไม่สวมกางเกงมีรอยช้ำที่ลำคอก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วเธอก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา หลังจากนั้นตำรวจแล้วก็ชาวบ้านนะครับต้องเดินเท้าปูพรมตามแนวป่าเขตรอยต่ออำเภอนครไทยของพิษณุโลกและก็อำเภอด่านซ้ายของจังหวัดเลยในพื้นที่ห่างจาก จุดเกิดเหตุไปประมาณ3 กิโลเมตรเพื่อจะไล่ล่าคนที่ก่อเหตุซึ่งชาวบ้านก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเพื่อนบ้านนั่นแหละเพราะว่าเห็นมีท่าทางที่มีพิรุธ ที่บริเวณบ้านที่เกิดเหตุ ล่าสุดนะครับตำรวจจับตัวได้แล้วก็คือนายสนหุมเพียง ไปเจออยู่ในสภาพอิดโรยเลยนะครับหลบซ่อนตัวอยู่ในไร่ข้าวโพดซึ่งเป็นไร่ของบิดาผู้เสียชีวิตก็คือน้องพิงนะครับตำรวจก็เลยคุมตัวลงมาจากภูเขาระหว่างทางก็มีชาวบ้าน ไปรอมุงดูเป็นจำนวนมากจนเกือบถูกชาวบ้านแล้วก็ญาติ ลุมประชาทัณฑ์ ทำให้ตำรวจต้องรีบนำตัวออกจากพื้นที่แล้วก็นำไปสอบสวนเพิ่มเติมที่โรงพักนครไทย ซึ่งนายสนก็รับสารภาพนะครับบอกว่าตัวเองนี่แหละเป็นคนลงมือข่มขืนแล้วก็ฆ่ารัดคอน้องพิง จนเสียชีวิตจริงๆนะครับก่อนจะเกิดเหตุเนี่ย คือประเด็นก็คือ นายสนคนนี้เข้าไปยืมที่ชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือในบ้านพักของผู้ตาย แล้วก็เจอน้องเขาใส่กางเกงขาสั้นนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ ตัวเองก็เลยเกิดอารมณ์จึงเดินออกไปหยิบเชือกนอกบ้านแล้วก็เข้ามารัดคอผู้ตายก่อนที่จะลงมือกระทำชำเรา